ว้าวผมได้การ์ดทอง แม้ผมยังไม่ซื้อช็อกโกแลตแม้แต่ชิ้นเดียวเลยบายนะจ๊ะ บ๊ายบาย Turn on the light คนขายประมาณเท่าไหร่ What the ขายออนไลน์หนึ่งหมื่นสี่สีม่วงอะไรบางอย่างนั่นแหละ ใส่ใส่ไปเถอะแล้วเถอะ ก็ Wonka Story เกมที่เราเนี่ย ต้องมาดูเรื่องราวของ willy wonka เจ้าชายแห่งช็อกโกแลต เจ้าของโรงงานช็อกโกแลตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่ก็ไม่สามารถสู้ผมได้หรือเปล่า ผมเป็นโรงงานกัญชาผมเนี่ยจะมาเล่นเรื่องราวของ willy wonka ตัวนี้ตัวละคร Roblox เนี่ยนะ ผมเนี่ยจะโดนเจ้าของโรงงานไล่ออก หรือจะโดนมันตุ๋ยตูด รวมจะโดน willy wonka จับไปเกย์จะเป็นยังไงเนี่ย ไปชมกันไอโยไม่จะนานเลยนี่ขอนำเสนอโฟ gaming GG ความสนุกความฮาอยู่ในช่องนี้ทันที ขอขอบคุณ สองพัน sub มากเลย ซึ่งเป้าหมายต่อไปคือ สามพัน sub ใครอยากรู้อะไรก็ใต้คอมเมนต์นะ นะจ๊ะ เฮ้ยยูบรินรีไวก็ได้ดีแกว้าวผมได้การ์ดทอง แม้ผมยังไม่ซื้อช็อกโกแลตแม้แต่ชิ้นเดียวเลย โอเคครับแล้วพวกเราก็ได้เข้าเกมวีรีเกมเนี่ยเขาบอกจะมาเล่าเรื่องราวไอ้ willy wonka ตัวนี้เนี่ยนะ มันแบบอื้อหือดูหน้าตาสุดน่ารักและหล่อของเขาสิ อ่า ผมไปรถบัสนี้นะมีเจ็ดคนละไป let's go ผมได้การ์ดทองทุกคนหืมผมยังไม่ซื้อช็อกโกแลตแม้แต่ชิ้นเดียวเลย ผมได้การ์ดทองแล้วอ่ะ เออ ไม่อยากจะขี้โม้อ่ะ willy wonka where are you เออ แล้วทำไมพวกเรามาอยู่ที่นี่เนี่ย นี่คือเด็กอะไรบางอย่าง เฮ้ย มันซื้อ game pass จะมันเป็นขี้โกงเหรอทุกคน เอาล่ะทุกคน ฉันรู้สึกแบบโคตรตื่นเต้นเลยอ่ะ เอาล่ะวันนี้พวกเราเนี่ยจะมาแบบถ่ายรูปกันทุกคน และนี่คือเด็กอินเทอร์เน็ต popular kid ฉันแบบจะเดินทางไปที่เออโรงงานช็อกโกแลตเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว ฉันรู้สึก และนี่คือเด็กเคซี่คริสแล้วมันมีการเลือกอย่างนี้ด้วย อันดับต่อไปคือการไปที่โรงงานช็อกโกแลตนั่นเอง วิลลี่ ผมเป็นเด็กดี ผมต้องได้โรงงานสิ นั่นไง โรงงานของวองก้า คุณวองก้าครับ แบบอยากไปกินช็อกโกแลตมากเลยอะว้าวองก้าเปิดประตูให้ผมหน่อย วองก้า ว้าวเฮ้ย my friend เข้าไปตอนไหนเนี่ย ว้าว โรงงาน willy wonka ถามจริงประตู เปิดงี้เหรอเนี่ย ว้าว วองก้า ว้าว วองก้า ว่าไงเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงงานช็อกโกแลตของฉันวองก้า say cheese ถ่ายรูปแชะชีส เออ <laughs> ว้าว มันโคตร Amazing เลยเพื่อน สวัสดีค่ะ คุณวิลลี่ เออสวัสดีเด็กๆ นี่ทุกคนได้ตั๋วเชิญเป็น Golden Ticket หรือเปล่า ใครรู้สึกตื่นเต้นในบ้างทุกวันนี้ เย้ผมตื่นยังไม่ได้กดกระโดดเลย เกมเขาทำให้สุดยอดมาก เอาล่ะ พวกเราพร้อมหรือยังในการไปเที่ยวในโรงงานของฉันน่ะ ว้าว ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยเลยครับ คุณวองก้า ว้าว ว้าว นี่มัน นั่นนั่น ป้อมปักป้อมปัก หวัดดีโอ้โหไหนเขาบอกไม่ให้ หวัดดี ว้าวที่นี่รู้สึก สวยมากๆเยี่ยมทุกคน ตามสบายเลยนะ แล้วคือเราต้องไป แม่น้ำเหรอหรือว่าอะไรว้าวนั่นนี่คือลูกอมที่เราต้องเก็บใช่ไหม Ready go อ๋อเก็บมาแล้ว อ๋อเก็บลูกอมให้เยอะว้าว ว้าวลูกอมเย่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 ลูกอมเย่ ลูกอมผม ผมต้องการลูกอมเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไปแย่งของกูอะของกูอะเอ้ยคุณผู้หญิงบักเสร็จโจรละไม่มีใครเอาสวย ผมต้องเก็บให้ได้มากที่สุดในโลกไม่ต้องโอ้ยโดนคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงไม่ต้องไม่ คนนี้ก็ได้อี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 แอบแบบแบบแบบผมได้ผมได้แบบแบบแบบผมได้ผมได้วาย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  เอาละหมดยังหมดยังผมน่าจะกินไปหมดแล้วมั้งเนี่ย ชนะแล้วใช่ไหมเก่งมากแต่ตอนนี้มาดูกันว่าใครอะเก็บลูกอมได้น้อยและส่วนคนที่ชนะนั่นก็คือฮะเนี่ยนะ Winner is trash ไอ้ trash เคียวเฟี้ยวอะฮะแล้วคนที่แบบเก็บลูกอมได้น้อยสุดคือโทบี้เมื่อกี้ ว้าวโอเคโทบี้นายไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียใจไปนะเธอคือเธอไม่ต้องได้โรงงานนี้ไปฉันจะเอาโรงงานนี้ไปคนเดียวเธอไม่ต้องเอาบ๊ายบายวายบ๊ายบายนะจ๊ะ บ๊ายบายคุณโอ้โห อร่อยกับช็อกโกแลตนะไปเกมต่อไปกันเถอะทุกคนแล้วเกมต่อไปทุกคนพร้อมกันหรือยัง Let's go เกมต่อไปจะเป็นอะไรเกมกินเด็กว้ามิสเตอร์มิสเตอร์วองก้าแล้วพวกเราจะไปที่ไหนเนี่ย แล้วลุมป้าลุมป้าไปหายไปไหนเนี่ยปกติต้องพายเรือด้านหลังไม่ใช่เหรอป้าลุมป้าผมมามิสเตอร์วองก้า คือแกเนี่ยได้ยินสิ่งที่ฉันพูดไหมโอเคแล้วเราจะไปไหนกันแน่ แย่ มันเป็นกฎนะคือมันเป็นที่อย่างหนึ่งที่ฉันไม่สามารถบอกได้เออแล้วลืมบอกไปว่านายโคตรเตี้ยเลยถามจริงก็พวกเราเด็กไงคุณไม่เคยเด็กอ่ะเออไม่อะรู้ไหมทำไมฉันฉันเนี่ยไม่รู้สึกตัวเตี้ยกว่านายตลอดเพราะฉันเนี่ยมีหมวกไงล่ะฉันก็เลยไม่รู้สึกเตี้ยนะฉันมีหมวกใส่ตลอดเวลาไงไม่เหมือนเธอ ฮัลโหลมิสเตอร์วองกาว้าวตอนนี้มีแบบของช็อกโกแลตใหม่ให้ ฉันได้ผลิตช็อกโกแลตใหม่ให้ดูแล้วเอ้ยดีมากเดี๋ยวทำให้เด็กๆพวกนี้กินด้วยนะเอ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะให้ฉันเป็นตัวอย่างงั้นเหรอไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีช่วยทำ gummy อะไรบางอย่างด้วยนะเอาล่ะพวกเราจะมาทำ most and amazing gum in the world and universe กันเถอะว้าวเสียงมันแบบกัม gummy ธรรมดาว้าวมันจะเป็นหมากฝรั่งที่ amazing มากว้าวงั้นพวกเรามาทำหมากฝรั่งกันเถอะเด็กๆมิสเตอร์วองกา ทำยังไงอ่ะ โอเค อันดับแรกนะแย่ผมเห็นนะมิสเตอร์วองก้าโอเคอันดับแรกคุณต้องการใส่อะไรเอ่อเอาเป็นรสสตรอเบอรี่แล้วกันเพราะผมเย้นั่นเป็น choice ที่ดีมากเย้ โอเค now นายต้องการความหวานประมาณไหน เอา medium กลางๆไว้ก่อนทุกคน หวานมากก็ไม่ดี อาจจะเป็นเบาหวานก็ได้ เออ นะ เอา medium medium ไว้ก่อน แค่นั้นมันจะพองั้นเหรอ เออมันพอสำหรับฉันนะวองก้า next อันต่อไป คุณต้องการขนาดประมาณไหน เอาประมาณนี้ อ่า น่าจะพอได้แหละ น่าจะพอดีคำอยู่ เย้ ถูกต้อง นั่นเป็นขนาดที่กำลังพอดีเลย แน่นอนสำหรับผมแล้ว โอ้ เกมนี้มันช่างสนุกเหลือเกิน ว้าว ฉันรู้ มันสนุกมาก เอาวองก้า เขาเรียกไงอ่ะ คนใส่อะไรใน ในหมากฝรั่ง แน่นอนฮะ มันคือ My Community มันคืออะไรไม่รู้นะจ๊ะ Yes Mister Wonka lose by ways ในขณะนั้นช็อกโกแลตก็ได้เกิดมันใหญ่ขึ้น เอ่อ คุณนักวิทยาศาสตร์มันเกิดอะไรขึ้น อันดับต่อไปนะฮะ เอ่อ นายต้องการให้มันอะไรอะไรอันนั้นแหละ อันนั้นแหละ เอากัมเบส เอาอันนี้กันสีม่วงอะไรบางอย่างนั่นแหละ ใส่ใส่ไปเถอะแล้วเถอะ ก็ ขอโทษคุณวองก้า ผมขอโทษ เมื่อกี้คุณไม่เห็นอะไรระเบิดทั้งนั้น คนขายประมาณเท่าไหร่ What the สองพันโอ้โหหกร้อยหกร้อยพอ โอ้โหหกร้อยดอลมันไม่ใช่ดอลมัน มันคืออะไรไม่รู้ แต่ที่รู้มันโคตรแพง ถามจริง จะขายออนไลน์หนึ่งหมื่นสี่มันไม่แพงเกินไปหรอ ไม่แน่ใจว่าแกเนี่ยจะไปในเกมต่อไปได้หรือเปล่า เอ่อ น่าต้องการแบบ Amazing สำหรับเราแล้วเนี่ยในการสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรหรือต้องการผลิตอะไรต้องการเอาแบบอะไรสิ่งแปลกใหม่ให้ทุกคนนะทุกคน ทำให้โลกรู้ว่าสิ่งแปลกใหม่นั้นมีอยู่จริง ไม่ว่าจะเป็นหมากฝรั่งที่เคี้ยวแล้วสามารถบินได้ เออ นั่นแหละ Amazing มาก เอาล่ะ คุณต้องเลือกอะไรบางอย่าง ช็อกโกแลต willy wonka เขาตั้งใจทำช็อกโกแลต เราก็ต้องทำช็อกโกแลตดู นี่ บอกแล้ววองก้า ผมผ่านไปด่านต่อไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมได้กี่เปอร์เซ็นต์ ผมได้กี่เปอร์เซ็นต์ ผมได้ หกสิบสาม เอ่อ คนที่ได้น้อยกว่าห้าสิบหรือเป๊ะกว่าห้าสิบจะตกรอบ ผมได้ได้หกสิบสามไงผมเฟี้ยว แล้วนี่หมากฝรั่งงับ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 อ๋อเพิ่มเลือด มันเพิ่มเลือดหรือลดเลือดผมเมื่อกี้ คือผมเจอคนตกรอบ bye bye คุณผู้หญิง bye bye ไว้เจอกันนะ อย่าบอกคุณผู้หญิงที่ผลิตพลาดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นายกำลังจะขีดอ้อนายเปลี่ยนเป็นตัวสีฟ้า ตัวเธอกำลังบวมขึ้นน่ะ เฮ้ย ฉันต้องทำไงต่อมิสเตอร์วองก้า ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันฉันจัดการเอง เด็กคนนี้เนี่ยต้องเอาไปคั้นน้ำผลไม้ <laughs> มิสเตอร์วองก้า ฮ่าฮ่า relax turn on the light อย่าบอกไอ้ที่คัดแยกไอ้เนี่ย ถั่ว ใช่ปะ Don't fall is here เอ้ย มี มีใครแบบสนใจจะลองโดดลงมาไหมฮึนี่ฮึอ้า ผมเกลียดเกมนี้ท่านผู้ชม โอเคครับ และนี่ก็คือไม่ทั้งหมดของเกมวองก้า ส่วนผมเนี่ยก็ยังไม่สามารถเล่นจบได้เมื่อกี้ ทุกคนไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะ ผมอาจจะแบบตกไปท่านผู้ชมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะทำคลิปต่อเนี่ยว่า ถ้าผมจะสามารถแย่งชิง เอ่อโรงงานโรงงานของมิสเตอร์วองก้าได้หรือเปล่า ของคุณ willy wonka ได้หรือเปล่า หรือผมเนี่ยจะแบบตกใจเหมือนเมื่อกี้อีกหรือเปล่าสำหรับใครเนี่ยที่สนใจมาแย่งชิงโรงงานโรงงานช็อกโกแลตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยก็ผมทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้ description ที่ร้อยทุกคนลองไปหาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมลองคิดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้ตั๋วบัตรทอง Amazing สุด Amazing ที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้บัตรเชิญไปที่โรงงาน willy wonka โรงงานช็อกโกแลตที่ใหญ่ที่สุดในตลอดกาลแม้ในชีวิตจริงก็ไม่มี แล้วท่านผู้ชมได้แข่งขัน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  จนได้รู้ว่าตัวเองได้ตกลงไปในหลุม ที่เขาคัดแยกถั่ว ซึ่งคนนั้นคือผมเองที่ตก ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้เจอกันจริงๆแล้วก็ตัวอาจจะมันนะคามุยเฮ้ยดูคลิปนี้จบแล้วอ่ะนี่ทางด้านขวาเป็นวิดีโอคลิปใหม่ล่าสัตว์และคลิปทางด้านซ้ายจะเป็นคลิปวิดีโอแนะนำนะเอออย่าลืมกดติดตามด้วยไม่งั้นพลาดคลิปแน่นอนคามุย